สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมงานสารบันเทิงศิลป์นะครับ มาร่วมจอยที่ตลาดจตุนะครับผมจตุรพักษ์พิมานนี่สิมีสมาชิกอายุอัญญะขึ้นรถกระบะเต็มท้ายเต็มคันมานะครับผมตอนนี้ก็กำลังสิไปหาซื้อวัตถุดิบมาเฮ็ดประกอบอาหารมื้อแลงเมนูตอนเย็นนั่นก็คือเมี่ยงเมี่ยงทะเลครับเป็นเมี่ยงมีบ่แม่นแต่ทะเลมีหมูสามชั้นมีกุ้งมีหมึกนะครับตอนนี้เราก็กำลังจ่ายตลาดนะครับโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืมอิหยังเนี่ย เห็ดนางฟ้านะครับ <chuckles> นี่
ผู้นั้นเล่ากับว่านั่นแม่ชื่อเหมือนหนูเลยพะนะ เออน่ะพวกเราคือกันกับอนุไอ้คุณแม่ หนูร้อยสิบสามบาทแม่ร้อยเดียว จ้าขอบคุณจ้าเอาไปต้มปลา
จ้าเบ้าลูดค่ะ จ้าขอบคุณค่ะคุณแม่นะคะ
ไปครับ
ต่อไปนะคะเราจะไปร้านอะไรนะคะ
ไปต่อ นี่ โอ้โอ้โอ้เหยียบเหยียบ <laughs> เหยียบเหยียบถุงหมักแอปเปิลนี่ตลาดจตุรพักษ์พิมานนะครับ
อันยืมเงินจักเช้าเนี้ย
เอาไปหยัง
สิซื้อบักไข่ผำนี่
ค่าซาวบาทติบักไข่ผำ
เออเอาเช้าบาทค่ะ
เอ้า คือว่าซาวซั้น
อันสรุปเช้าหรือยี่สิบ
เศร้าก็ได้ยี่สิบก็ได้
เอาเช้าบ่ได้สิ เช้าบาทได้บ่เออเออเป็นกันเองโอ้ยถือใจอยู่สั่น
ก็กินพริกควนบ่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ๊ยบ่คือป่วน
โอ้ยเก็บเป็นต่อบ่ได้
<chuckles>
อืมเพิ่นขายยี่สิบก็มี
เออ เออเนาะเออ <chuckles> อ้ายนะครับ วันนี้เป็นตลาดน้อยนะครับไม่ใช่ตลาดใหญ่ถ้าตลาดใหญ่มันจะมีตรงนู้น ตรงกระเวิงเมื่อกี้นะครับที่มันเป็นมีของขายเยอะแยะมากมายอันใดเกาะ วันนี้จ่ายตลาดกับคุณม่อนสีนะคะ
เนาะคะ
นะคะจ้ะอือฮึๆ
นะคะ
<chuckles> ทางนี้ก็จะเป็นปิ้งไก่ปิ้งหมูนะค
ซื้ออีหยังนะคะ
ซื้อบักไข่หำ
ะ โอ๊ยเราอั่นกรีดทางกัน <chuckles> หมักไข่ผำนี่สามารถเอาไปทำเป็นเมนูอะไรได้บ้างครับ
เอาไปอ่อมค่ะเอาไปืแกงก็แซ่บ
อ ม ไม่จะว่าไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอด
ใช่แล้วค่ะ สารพัดอยู่ค่ะ
อุ๊ยบังกล้องไผบ่นี่ เยอะแยะมากมายนะครับโอ๊ยถ่ายติดหน้าไผก็ขออภัย
ฉันได้ข้างดำดีดิ แม่น
เนี่ย อิหยังนี่ นี่บ่ร้านน้ำที่เราสั่งดู๋ดู๋ติ หรือจั่งใด
ได้ได้มาดูนี่ ได้ไข่หำค่ะ ไข่หำ
พี่บูธครับ
ไหน
อ๋อ พี่วุฒิจักรพันธ์
ว้ายนี่นี่นี่บักไข่ผำ
อิหยัง
ใช่จะเอาไปอ่อมใส่หมูสามชั้นค่ะ
มาครับอันนี้คือหัวโจกนะครับหัวโจกพามา
สั่งอะไรครับวันนี้
แตงโม
แตงโมปั่นนะคะแตงโมแตงโมแตงโม
เออ พอครับ เบิดมื้อแล้ว <chuckles>
เหรอคะ
หล่อไหมครับ ยัง <chuckles> อิหยังเกาะ
อืมเปียกปูนน่าอร่อยจังเลย
แต่ว่าอันนี้นะ เครปเย็นก็น่ากินนะครับอุ๊ย
อู้นั่นไง
ถ่ายติดหน้าไผก็ขอโทษขออภัยเด้อ ครับ <chuckles> หือ
ว่าเอาอย่าไปดึงของเพิ่น
ใช่ไหมฉันไม่ดึกเขาคนหีบมาเนี่ย
อิหยังเกาะ
พ่อใหญ่นี่
สัตว์เนาะ
หมูพ่อตาย นักเลงกับว่า ว่าเอา
ไม่ไม่ป่ะแม่ ต้องซื้อแล้วแหละ
ไม่ไม่จะปีใหม่ โอ้บ่แม่นไม่ไม่นั่นล่ะ
อ่าขออนุญาต
ไหมไหม คันแก้มเจ้าดอกไม้ไหม้
ขั้นแก้มอายดอกเอาใหม่ๆนะคะเด้อร้านแคบหมูนะคะพระเอกเพิ่นซื้อร้านนี่ล่ะพี่น้องผู้ใดสิมา
สี่ห่อร้อย
สี่ห่อร้อยอีหลีหวา
ซื้อเด้อมาอุดหนุนคุณแม่ได้นะคะ
ห่อร้อย สี่ห่อร้อยติแม่ เอา เอาได้อยู่เนาะ ได้อีหลีติ
ปาด
ได้อยู่แต่ว่าได้สองถุง
<laughs>
โอ้ยขอบคุณ
มีขอบคุณครับ
ผู้ใด
ตารักเด้อพี่น้อง
คุณแม่ดีใจใจโอ้ยสอง
พ่อค้าแม่ขาย
โอ้
ร้อยบาทอีกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ญ้องอีก ญ้องอีก
เด้อผู้
ญ้องอีก
แวะแวะมาซื้อคุณ
ใดสิมา
โอ๊ย
แม่เลยนะค
อ้าวนั่น
โอ๊ย
ะ
หมูบ้านไหนตายตัว
คุณแม่อยู่ตลาดจตุเด้อค่ะเด้อ
แม่นตั้ง ตั้งร้านอยู่กลางทาง
ตั้งร้านอยู่กลางทางเลย
<chuckles>
ค่ะ แต่ว่า มีบอมีบอ
มีเงินน้อยห้าบาท <chuckles>
มีโอนบ่แม่ มีโอนบ่ เออเออนี่โอนน้ำเพิ่นบอก ยักบาทจ้าสอง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
มี
เพิ่นว่าเฮางาม
ขนาดยังบ่แต่งหน้าเดะนี่
เนาะคะ
โอ๊ย ๆ หลีกทางแม่เพิ่นแหน่
นะคะ
ไปขึ้นแน่
เปิดวงสิบสองตุลาเด้อค่ะแม่อยู่
ครับ เอามาให้ถือได้นะครับ
เกาะกลางบ้านอ้นเนี่ยค่ะ เปิดวงสิบสองตุลาอยู่เกาะกลางบ้านอ้นเด้อค่ะ
นี่นะ แคบหมู
ไปเบิ่งเด้อแม่เด้อ
แคบหมูอร่อย
จ้า
แคบหมูอร่อยอร่อยนะคะ
อืม <chuckles> แคบหมูเปรี้ยวมาก
ค่ะนะคะ
ค่ะ
ไป
ค่ะพ่อกัน
ซื้อหยังต่อบัดนี้ ถ่ายกันวนไปวนมา
อะไรเนี่ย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 
<laughs> เดิน
ไอ้ฟอดที่มันนานมาเอ๊ะ
ไปครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อ <chuckles> สต็อป ได้อิหยังอีกบาดนี้
ต้นทานตะวันอ่อน
สามสิบสองถุงเป็นสี่สิบ
เออ
ถูกต้อง
สี่ถุงเป็นเจ็ดสิบ
เออ
ห้าถุงนี่จะสิเป็น
สามร้อย
เป็นสิบห้า
<chuckles>
เนาะกำไรเนาะเนาะเมียเอ้ย
แหม ๆ
สองถุงยี่สิบ
เออ
สี่ถุงเจ็ดสิบ ทำยังไงเหรอ ฮะ
น้องสาวคนเฮ็ด
โอ้น้องสาวเอามาฝากขายเหรอคะ
อืมแถมอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่แถมขนมให้กะหรี่นะคะโอ้แถมขนมกะหรี่มอนซื้อกะหรี่ปั๊บบอกบอกพิษเป่าถึงก็มือนี่เนาะ
นะ
แบงค์พันนะครับ นี่เด้นี่เด้ไปแจกน้ำเพื่อนดิ
อ่า
ไปขอเขาเด้อ
อืม
กสิมายางเอาน้ำมันที่เหลือ
แต่เขากับมาเฮียอยู่ตลาดนี่ล่ะ
เพราะมันจะก่อนไปหมดเลย
ขอเขา
ขายดอกของ
ขอเขาเร็วขอกลับก่อน
ว่าขายดอกของ
ขอบคุณครับ
โอ้ยได้ยังเนาะเนาะ
เดินมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับอันนี้คือของที่เราได้เป็นแคบหมูกับหมักไข่หะไข่ผำ <laughs> แล้วเราก็มาถึงร้านคุณแม่ขายหมูขาประจำนะครับ
รับมามือนี่
มื้อนี้บ่ได้ล่ำแม่
ดี
มื้อนี้ก็ฝนตก
อันเจ็บเองนะเล่นพ่อ ฝนกระตกดีเนาะเราจะไปก็ไปไม่ได้
จ้า
ป้าแสดงว่าเพิ่นหูจักข่าวมาอยู่เนาะ
พูดจักแล้วเนาะเราตามติดดีคือหยังนี่
โอ้ย ก็ได้ไปสามตลอดเจ้าก็ไม่ว่าดังคนดังเลย
เออ อ่า
พูดก็ได้นะ
แม่นบ่ท่านบ่ค้าขายหมูนี่สิไปสมัครหางเคียงเลย
นั่นเห็นบ่
อีแม่
แม่นบ่
อีแม่น้อง
มาเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
<laughs>
อีแม่น้องบอก
แม่นมอู้คือเลยเป็นแม่นมซะเนาะ
จักโลน่ะแม่
เอารถนึงสิ
เอาโลโลนึงเท่าไหร่
เอารถหนึ่งร้อยแปดสิบไอ้รถสองขีดนะเอาสองร้อยเอาซื้อเงิน
สองร้อย
เติมขาจัก
จ้าจ้า
ขาจักก็อีพวกอย่าลืมกะทิกันน้ำตาลเด้อ
ดีแล้วนะ
เออเออจ้าจ้า
นั่นเนี่ยกะทิอ่ะ
จ้าจ้า ด้านนี้
เอาเวลาที่ที่บาทลูก
เนี่ยไปชื่อหัน
นี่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 กะทิ
ไปเอาปลาปุ๊กไง
โอเคจ้า
มันหมอไง
จ้า
นะคะ
ถูกต้องจ้า สองร้อยจ้าโอเคขอบคุณค่ะ
จ้า
เฮ้อบัดนี้
เงินหัวหน้าเสีย
เกิดหยังขึ้น
เกิดหยังขึ้น
เกี่ยวเด้อมาท่านได้บ่ายเด้อ
ย่างไปย่างมาเงินเสียปะนะ มันเฮีย
เนาะ
เออน้ำเขาเสืออีก
สวัสดีค่ะ
อันยังน้ำกันอะไร
<laughs> ถือแต่กล้องเนาะไม่ได้เบิ่ง
แบ่งพันหุ่นตะแตกกับแม่มันบ่ แบ่งพันหุ่นตะแตกกับแม่นบ่
เมียน
บัดนี้เขาจ่ายแบ่งพันกันเจ็ดร้อยแปดร้อยมันบ่
แม่น
บัดนี้คันนี้ได้แปดร้อยกันสองร้อยห้าร้อยเสีย
เอาอยู่ใส่บาท
ยา
บ่เมียนดอกหาไว้ใส่ถุงส่งถุงเสีย
อ๋อคือเองซั่น
หาเบิ่งไป
เอาพวกรับตาบังดู นั่งข้างใน
นั่งใน
ข้างในมันบอกว่าท่านเห็นดอก
เพิ่นเอาขึ้น
แรงสิได้ขึ้นหลายกว่าเก่าเลย
อันนี้เขาเรียก
โบราณนะคะ
เขาเรียกว่าขนมเอียง
ขนมดอกบัว
เออมันเป็นดอกบัวจังไดมัน
ใบเตย
มันคือคือเป็นใบบัวมันคือบัวคือดอกบัว
ดอกบัวบาน
ดอกเออ <laughs> สรุปแล้ว
เอิญยังก็เอิญน้ำหลดยังไม่จั่วหาสเต็กข้างบ้าน
<laughs> เอ้ยนะคะขอโทษหลาย ๆ จ้า
เออเนาะ
เออ
ดอกบัวก็เอิ้นดอกบัวน้ำรวดเปียง
อาจ้าจ้าจ้า เรียบร้อยครับ พี่น้องใจตลาดเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเฮาก็สิเดินทางกลับบ้านไปประกอบอาหารต่อนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดจังไดหน้าตาเป็นจังไดเดี๋ยวสิอัปเดตอีกทีนึงนะครับ บ๊ายบาย